แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์ที่ประจำอยู่ที่ก็ จะมาทำพิธี
ครับสวัสดีครับมาถึงเวลานี้ลำดับนี้เราก็มาเยี่ยมชมโรงทาน นะครับโรงทานไก่ทอด
ยังไงก็มีพระผงก็นะครับ
นะครับไก่ทอ ดสดใหม่มาออกจาก
ท่าน
กระทะมาร้อนๆลูกเด็กเล็กแดงนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
การตั้ง
โดยทั่วไปเด็กนักเรียน
ในช่วงที่พระคุณเจ้า
ก็มาร่วมกันมารับของแจกกัน
หรือว่าบารมี30 ทัศนะ ก็ท่านได้เข้าแถว
นะครับก็ให้เห็นบรรยากาศผู้คนมากมายนะครับ
ตรงหน้าโบสถ์ พระยา
มีข้าวเหนียวไก่ทอดนะครับ
บริจาคที่นั้น เราก็ยกมือยกมือ
มารับกันอย่างมีระเบียบนะฮะไม่แย่งกันนะเข้าแถวต่อคิวกันนะครับก็ขอให้ชมบรรยากาศโดยรวม นะครับผมขอตัดก่อน
ให้พรกับบรรดาญาติโยมที่มาเยอะนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบล
เอาให้ไปก่อนเลยมา
ของเรา
นี่ทางนี้ลูก
ที่มาจาก
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้ดูนะฮะตอนนี้เป็นอะไรเอ่ย
ที่กำลังอย่างนี้นะ
เป็นผัดไทยนะครับอาหารเส้น นะครับขนมจีน
ตรงนั้น
นะครับ โอ้ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับ
ร้อยท่าน
ขนมจีนเนาะ
ลูกศิษย์ลูกหา ของพี่น้อง
โอเคปัดไล่ผมเหรอ อ๋อไม่ไล่ไล่แมงมัน
ทีนี้คนมาถามผมว่า
นะครับ
แล้วถ้าพี่น้องเรามีเคราะห์เราจะไปนั่งตรงนั้นได้ไหม
รับเลยเข้าแถวรับเลยครับเข้าแถวรับเลย
ก็ได้
นะครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าผู้คนจะเยอะแยะมากมายนะครับงานไม่ใหญ่จริงนะวินะครับโรงทานประมาณ50โรงได้นะครับวันนี้ นะครับรองรับศรัทธาประชาชนได้อย่างมากมายนะครับวันนี้ไม่ต้องกลัวอดนะครับไม่ต้องกลัวอด
ครับบาทเอาไว้พักเรียนตอนกลางวันนะครับเอาข้าวที่อยู่ในหม้อนะครับ
นะครับไม่ต้องกลัวอด ผมก็ได้เห็นบรรยากาศเก่าๆดังๆเดิมๆนะฮะที่
ข้าวที่อยู่ในบาทนั้นก็เอาไว้พระคุณเจ้า
มีโรงทานมากมายขนาดนี้
ครับขอบคุณครับท่านนายก
นะครับ
พี่น้องถามผมว่า
ผมคงอาจจะเจรไนให้ได้ไม่หมดนะฮะ
เคราะห์ได้ไหม ได้นะครับพี่น้องที่มีเคราะห์
นะครับทั้งอาหารเครื่องดื่มนะครับ
เพราะวันเพราะเดือนทุกปีแล้วแต่บางคนก็ทราบบางคนรู้บางคนไม่ทราบ
กระจายนะ โรงทานเรากระจายไป
ได้นะนั่งรอบสลามเวลาเขาประกอบพิธีนะครับส่วนผู้ที่นั่งเก้าอี้ข้างในนั้นก็
หลายจุดนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยนะฮะก็คนก็จะมาร่วมทำบุญ
เอาสายสิญจน์มาใส่บนกระหม่อมแล้วก็ยกสายสิญจน์ก็ภาวนาไป
นะเสร็จแล้วก็จะมาอิ่มบุญนะอิ่มบุญ
ตามที่ท่านอาจารย์ท่านจะบอกให้ภาวนาพระคาถาบทไหนก็
นะฮะ
ภาวนานั้นแหละครับจนพระคุณเจ้าสวด เขาเรียกสวดเคราะห์หมู่นะท่านอาจจะสวดแบบธรรมจักรสวดอาทานยักษ์สวดอะไรแล้วแต่ที่ท่านสวด สวดเสร็จแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้แจกเนาะ
เราก็ได้
นะอันนี้ยังไม่ได้แจกอันนี้เป็นขนมผมมากระเซ้าเย้าแย่แล้วว่าแจกฟรีหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาจะขายผมอะไร20 บาทเนี่ยหนูน้อยเนี่ย
ท่านลงเข้า
นะครับ
ในช่วง
ตกลงแจกยัง
30 นาที
แจกยัง
สวดพุทธพิเศษ
ไม่แจกอ่ะไม่แจกก็ไม่มาหนีไปเที่ยวร้านอื่นก่อนเนาะ
ของที่พี่น้องญาติ
นะครับ
ของท่านที่อยู่เหนือใต้ สารว่างนะตอนออกบ้านก็นำเอาวัตถุมงคล
ก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับโดยรวม นะครับ
แล้วก็
วันนี้ก็คงจะต้องเดินเหนื่อยหน่อย
ท่านมาก็
นะครับเหนื่อยหน่อย
มา ตะวันออก
อันนี้ผมมาเล็งไว้แล้วเนี่ยนะครับสปาเกตตี้ เดี๋ยวผมมา เนี่ยสปาเกตตี้นะไปหากินเอาอะไรนะเชตเตกิว ไม่ได้นะจานละ89 บาท ก็ไม่ได้99 บาทไม่ได้เดี๋ยวนี้น่าจะ129 บาทละ นะครับอันนี้ผมมาเล็งละนะครับ ก็เห็นลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ก็ถือว่าให้ดูบรรยากาศโดยรวมสำหรับโรงทาน นะครับโรงทาน
มองมา
ก็ ยังหาบางเจ้ายังหาที่ลงกันอยู่นะครับยังหาที่ลงกันอยู่ นะครับก็ไม่คาดคิดว่าจะได้รับ นะแรงใจแรงศรัทธา นะครับเป็นจำนวนมากมาย นะครับ สำหรับชาวบ้านรัตนะนะครับบ้านรัตนะ ตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
เจ้าที่หลวงในไทยนะ
นะครับ
ก็ นี้พวกเราก็ได้การ
บางโรงก็แจกแล้วบางโรงก็ยังนะฮะบางโรงก็ยัง
ศาลาใหญ่นะเข้าโรงทานได้นะเชิญ
นะครับ ผมก็
โรงทานเราก็
ดอดไม้อีกหนึ่งโรง
ให้ทานนะเราก็ทาน
นะที่กำลังจัดเตรียมกันอยู่
เราจะอยู่ที่วัดก็ได้นะทำพิธีต่างๆนะ
นะครับ อะไรเอ่ยวันนี้แจกอะไร
แต่พี่น้องไม่อยากกลับบ้านไปธุระก็ไปนะถึงเวลา
อ๋อรสช่องแตงโมของหวาน
2 นาฬิกาก็มานะก็จะเป็นพิธีพุทธภิเษก
มีของหวาน
รับ
อ๋อมีบัตรไทยด้วยโอ้ยวันนี้
พิธีก็ขอประชาสัมพันธ์แค่นี้ก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขนมเทียนด้วยโอ้ยวันนี้สบายแล้วนะครับ อิ่มอิ่มอิ่มวันนี้ไม่ต้องกลัวอดนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมีนะฮะความคืบหน้าก้าวหน้ายังไงก็จะได้ หยิบยกขึ้นมานำเสนอกันไปโดยลำดับนะครับสวัสดีครับนะฮะ นะครับ